สวัสดีครับ
โอ้ ละเนอ
วันนี้พามาเที่ยว
ข้าเจ้าละเมอหลงคอย
ชม กล้วยไม้เช่นเคยครับ
ปล่อยตัวปล่อยใจล่องลอย
เอื้องสายน้ำผึ้งครับ
เฝ้าคอยหาอยู่เดียว อีกม่านฟ้า
กำลังบานที่บ้านครับ
แนวป่าใครจะแลเลี้ยว เปล่าเปลี่ยวใจ ผู้ใดจะเหมือนดังเฮา โอ้ ละเนอข้าเจ้าต้องกลืนน้ำตา
นี่กำลังบานครับ
อ้อนวอนทวยเทพเทวา ให้คืนฮักกับเฮา อีกม่านฟ้า แนวป่าและเนินหุบเขา ด้วยข้าเจ้า ฮักเขาจนสิ้นหัวใจ
ช่อนี้จะร่วงแล้ว
น้ำนิ่งจนน้ำหลั่งนอง
ดอกได้หลายวันครับแต่ดอกจะไม่ทนออก
ยังปองหลงฮักดังไม้
สี ม่วง
หากชาตินี
ข้างใน
้ ชีวิจะสิ้นมาลายข้าเจ้าจะขอยอมตาย
มีกลีบสี ขาวฮะ เหมือนกำมะหยี่
เป็นสายกระแสแม่พิง โอ้ ละนะ เปิ้นคงจะลืมสัญญา เปิ้นไปบ่คืนกลับมา เฮาบ่ได้
ถ้าเป็นกอใหญ่นี่จะสวยนะครับ นี่เป็นกอเล็ก
หัวอกของลูก
ถ้าปลูกรวมกันเป็นกอใหญ่ๆ
อย่าทอดทิ้ง
แต่ละพันธุ์จะไม่เหมือนกันฮะ
เขาให้ช้ำ
อย่างช่อนี้ออกสีขาว นี่จะออกชมพูสีม่วง ม่วงอมชมพู ข้างในเป็นสีขาวออกเหลืองนิดๆ
โอ้ ละนะ เปิ้น
ดอกไม่ทนครับ
จะลืมสัญญา
ดอกอยู่ ไม่กี่วันก็จะโรย
ไปบ่คืนกลับมา
โดยเฉพาะถ้าช่วงออกด้อกฮะ
บ่ได
ถ้าถูกน้ำนี่ก็จะร่วงเร็วขึ้น
เวทนา หัวอกของลูกผู้หญิง อย่าทอดทิ้ง ฮักเขาให้ช้ำเศร้าตรม
นี่ปลูกรวมกันฮะ แล้วก็ได้อยู่บ้าน ตอนดอกดอก พันร่วงตอนไหนไม่รู้ ที่มาเจอก็ วันที่3แล้ว ก็เลยร่วงไป เกือบหมดแล้วสำหรับ กอนี้